สวัสดีเจ้า Eco Life วันนี้จะปาไปแอ่ว พะเยา พะเยารอเธอ พลาดบ่ได้ที่ต้องมาแอ่ว วัดที่งดงามด้วยศิลปะและวิวงามๆที่ตั้งอยู่บนยอดเขา โดยมานะเจ้า ปูนปูน วัดอนาลโยตั้งอยู่ที่ดอยบุษราคัมและม่อนพระนอน ซึ่งหน้าวัดจะเห็นถึงความร่มรื่นและสวยงาม รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ วัดนี้สร้างขึ้นมาด้วยแรงศรัทธาของผู้เลื่อมใส ในพระพุทธศาสนา รัตนเจดีย์ที่สร้างขึ้นในรูปแบบของศิลปะอินเดีย พุทธคยา และยังมีเก๋งจีนไว้ประดิษฐานเจ้าแม่กวนอิม มีหอแก้วพระแก้วมรกตจำลอง ในวัดยังเต็มไปด้วยพระพุทธรูปต่างๆมากมาย มีทั้งศิลปะแบบสุโขทัย พระพุทธไสยาสน์ พระพุทธรูปบางลีลา พระพุทธรูปบางนาคปก รวมถึงพระพุทธรูปทองคำ ซึ่งทั้งหมดนี้สร้างด้วยความประณีตสวยงามอย่างมาก ซึ่งถ้ามองจาก ยอดเขาจะมองเห็นทัศนียภาพของกวานพะเยาอย่างสวยงาม ฝากกดไลค์กดแชร์ Eco Life กูรูล้านนาโดยเนเจ้า ปูนปูน สวัสดีเจ้า